คุณน่ะ เขากับเรื่องย้ายหาขาดมาให้ก่อน
ก็ตำนินก็งามคือหยังนี่
โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยเอาขาดไปย้ายเด้อย้ายใส่ป่าเด้อ เอามามา ยาย ขาดมาให้ยายเถ่าใส่ป่าเอ้ยหลานจะกินน้ำยายหรือกินผักเนี่ยเขากินผักดีดีแม่
เขากิน
ยายลงนางน้ำหลานบ่
นั่ง
มามา ปูพี่
เออสาดปูเออสาดปู
กินข้าวกับหลานเลย
กินน้ำกันได้ไหมบีกินให้มันเลี้ยวรด
มากิน เลย เลยใส่
มาเลย
โอ้ยไปยังสาดผู้ได้เก็บนี่ โอ้ย จะได้หมักเมา
เอา ว่าเอาเวลาจูเมาเด้อ
เอาหลานมานั่ง
เวลาจับสองมือไปไป เออไป
โอ้ ยได้ย้อนหลายคนเอาไป
ไม่ได้งอน
เมากับพ่อบอกเมา
ไม่ได้งอน
ข้าวโพด
ไม่ได้งอน
ข้าวโพดนั่นเอามาน้ำแม่แตนถุงหนึงจงมาให้แม่แตนถุงหนึงมาต้มให้ยายเถาหนูเด้อค่ะขอบคุณข้าวโพดเด้อ
โอ้ยระวังกลางเลย
ผักเขากินผัก
เออเอออีหลากินเลย
เดี๋ยวเบิ่งดูจ้า